ดูครับร้อนเผาครับร้อนมายันหน้าเลยครับผม กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคนที่รักรถทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมมีโอกาสนะครับมาแนะนำครับผลิตภัณฑ์นะครับของแบรนด์ Care นะครับตัวนี้นะครับเป็น Glass Coating นะครับเป็นน้ำยาผลิตภัณฑ์เคลือบสีที่คุณภาพสูงนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยนะครับเคลือบสีรถครั้งละหมื่นสองหมื่นหรือยังไม่เคยเคลือบแก้วเคลือบคริสตัลมาขออนุญาตแนะนำเป็นตัวนี้เลยใช้งานที่บ้านได้นะครับอยู่คอนโดใช้ได้นะครับผมเอาง่ายๆเลยครับใช้ได้กับรถทุกรุ่นแต่วันนี้ครับนี่ครับ ผมมาเคลือบเจ้ากระทิงดุให้ดูครับตัวนี้เป็น Lamborghini นะครับอ่าการใช้งานนะครับจะบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับผมใช้งานง่ายมากเดี๋ยวมาดูกันครับรีวิวสั้นๆให้ลูกค้าได้ดูแล้วจะติดใจครับตัวนี้ครับจะแบ่งครึ่งให้เห็นก่อนเลยนะครับ นี่ครับลูกค้าจะได้เห็นครับเปรียบเทียบให้ดูว่าฝั่งหนึ่งเคลือบกับไม่ได้เคลือบจะแตกต่างกันตรงไหนนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับสำหรับใครที่สั่งไปแล้วจะใช้งานเองง่ายๆครับปัดฝุ่นออกนะครับพอปัดฝุ่นออกเสร็จนะครับลูกค้าฉีดไปเลยนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับผมสามารถเคลือบกระจกช่วงหน้าฝนโคมไฟได้ด้วยนะครับโคมไฟเป็นตัวกันเหลืองแล้วกระจกเนี่ยลูกค้าปกติเราไปจ้างเขาเคลือบน้ำยาเคลือบกระจกเที่ยวหนึ่งหกเจ็ดร้อยอันนี้ไม่ต้องครับผลิตภัณฑ์ตัวเดียวครับเคลือบได้หมดเลย chemical นำเข้าจาก ยู เอส เอ ครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยคุณภาพแน่นอนครับอ่ะหลังจากนั้นครับผ้าครับผมเช็ดเลยนะครับจะวนเหมือนก้นหอยก็ได้ครับนี่ครับง่ายๆครับเช็ดเหมือนเช็ดโต๊ะเช็ดไม้ทั่วไปธรรมดาครับใช้ได้หมดนะผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ครับแม้กระทั่งเด็กยังใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรมากครับแค่ฉีดแล้วก็เช็ดสิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยอันดับแรกคือจะลื่นครับมันจะลื่นขึ้นมาทันทีนะครับความลื่นมันมีข้อดีตรงไหนครับตรงที่ว่าเวลาลูกค้าวิ่งรถนอกบ้านนะครับไปเจอสะเก็ดหินเม็ดกวาดเม็ดทรายกระเด็นใส่ออกต่างจังหวัดเนี่ยปกตินะครับถ้าโดนสะเก็ดหินมันจะเจาะสีรถนะครับแล้วสีมันจะแตกแต่ถ้าเราลูกค้าเคลือบไว้ครับโทษนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับดูครับดูนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับไม่เป็นรอยครับไม่เป็นรอยครับหรือว่าลูกค้านะครับมีน้องหมาน้องแมวครับเลี้ยงเลี้ยงที่บ้านแล้วขึ้นตะกุยหน้าฝาตัวนี้เป็นตัวป้องกันนะครับผมยังไม่พอนะครับลูกค้าสำหรับลูกค้าเคลือบไว้เสร็จบางคนนะครับผมจอดรถตากแดดตากฝนนะครับไปเจอพวกคราบขี้นกยางไม้หล่นใส่อันนี้เป็นน้ำนะครับดูนะครับ ผมให้ดูก่อนเลยว่าก้อนน้ำจะเป็นแบบไหนครับเห็นไหมครับนี่คือฝั่งที่เคลือบนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้เคลือบนะครับเดี๋ยวผมจะแกะนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลอกขึ้นมาแล้วครับนี่ครับฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้เคลือบนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับแตกต่างกันชัดเจนครับเห็นไหมครับอีกฝั่งหนึ่งนี่ต้องบอกครับนี่ครับเป็นม่านน้ำครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับส่วนฝั่งนี้นะครับที่ขี้นกมันหล่นใส่เนี่ยมันจะไม่เกาะไม่ซึมเห็นไหมมันเริ่มไหลออกแล้วครับคุณภาพขนาดไหนครับ นี่ครับแล้วเคลือบไว้เสร็จนะครับลูกค้าสามเดือนลงครั้งแต่สำหรับใครที่รักรถลงทุกครั้งหลังล้างรถได้ยิ่งดีเดี๋ยวผมล้างให้ดู นี่ครับ เคลือบไว้เสร็จแล้วล้างแล้วจะเป็นไงครับดูนะครับดูนะครับเห็นไหมครับก้อนน้ำยังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับเราเคลือบเที่ยวนึงแล้วคุณภาพมันเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับก้อนกลมดิกเลยเหมือนอยู่บนใบบัวใบบอนนะครับไม่ต้องไปหาเคลือบสีตัวไหนแล้วตัวนี้ตัวเดียวจบเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูนะครับผมนี่ครับ อันนี้โดนน้ำหนักๆเลยนะครับดูนะครับดูฝั่งที่เคลือบนะครับน้ำมันจะไหลลงหมดเลยเห็นไหมครับมันจะแห้งครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับอีกฝั่งหนึ่งครับมันเป็นม่านน้ำเลยเห็นไหมครับ แต่ฝั่งนี้นะเห็นไหมครับแห้งเห็นไหมครับอีกฝั่งนึงจะเป็นคราบแต่ฝั่งนี้ไม่แห้งครับ เห็นไหมครับแห้งเลยแห้งเลยยังไม่พอครับลูกค้ายังไม่พอครับสำหรับลูกค้านะครับที่เคลือบไว้เสร็จแล้วไม่มีลานจอดรถจอดตากแดดตากฝนนะครับปกติเนี่ยรถที่จอดตากแดดนะครับสีมันจะซีดแล้วมันจะเหลืองแต่ตัวนี้ป้องกันแสง UV ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ดูครับผมขออนุญาตเผา Lamborghini เลยครับนี่ครับ ดูครับโอ้โห ร้อนเผาครับร้อนมายันหน้าเลยครับผมนี่ไม่ดีจริงไม่กล้าเผานะครับคันละกี่ล้านครับผมนี่ครับนี่ครับเผาให้ดูเป็นคราบๆแบบนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับแบรนด์ Care ครับผมไม่ต้องห่วงครับแค่ฉีดครับนี่ครับแค่ฉีดครับลูกค้าดูนะครับกลับมาเหมือนเดิมแต่สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เคลือบนะครับอย่าหาทำนะครับอย่าหาทำนะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเหมือนเดิมครับ ความเงาความใสเหมือนเดิมง่ายๆครับนี่ครับผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเลยนะครับผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเลยนะครับคุณภาพสูงเลยนะครับผมนี่ครับเป็นตัวนี้เลยครับขออนุญาตแนะนำเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มองหาผลิตภัณฑ์เคลือบสีรถที่คุณภาพสูงนะครับแบรนด์นี้เลยครับ Care นะครับผม Glass Coating ฉีดแล้วก็เช็ดใช้งานง่ายๆครับ ใช้ได้กับทุกคนครับผมกับทุกสีกับรถทุกรุ่นด้วยนะครับแต่เดี๋ยวครับใครที่สนใจครับอย่าลืมนะครับสั่งซื้อกับตัวแทนจัดจำหน่ายได้เลยครับอ่าจัดส่งทั่วประเทศใครที่มองหาเคลือบสีอยู่นะครับอย่าลืมครับตัวนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับนะดูความแตกต่างครับฝั่งนึงที่เคลือบกับไม่ได้เคลือบครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมวันนี้ครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าครับที่สละเวลารับชมครับ